สบายดียำสาวมาทุกคนเนอะมูเพื่อนที่เขามาฮับมาสมเนาะวันนี้จิพาทุกคนไปเบิง่งอ่คางสัตว์อีพอแล้วก็ตัวงัวตัว,วนะควายอีโพอเนาะเ่นเลี้ยงไว้นะว่าจิมีลายปันใดอันนี้ก็เป็นท้งนาดีวของอีพอเองเนาะเดี๋ยวจะยา่างพานกายไปเนาะเป็นอะไรเนาะไปติดตามสมไปเบิ่งนํากันว่าตัวควายมันจะลายปันใดเนาะ <laughs> ไปติดตามนํากันเลยมา,าวัดควายลืมสเสือ้อ 皮毛有米撸了，朋友，这尼诺。哦。哦，花那边忙，是不是？走了，拜拜，走。啊。

sắc ra khoai nó Tôi ngọt khoai mà luộc cái nó Chủ nên có lồng lùm thôi

จำสักยาัำย่าบูเป็ังไงชิดบูบยัไงชิดพอไม่ก,กันสันนะ <c oughs> นนักาเกลายนอกมันมันเนื้อมันชิดละโอกมันตัวน,นี้อะ3ปีละน,นั่งกูคิว่าฝากไอหาหมอหน่อยเช่นไรนั่น,น Ừ. <laughs> sai biết mình ni đó bây giờ lại sao đi bò kín lại đục à ngay bò tự nè ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบคุณคขอบใจที่ครับชมเนาะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย